ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า รายวัน ฟลอเรียนเวียสกองกลางตัวรุกดาวเด่นของไบเออร์เลเวอร์คูเซนตัดสินใจปฏิเสธบาเยิร์นมิวนิกเพื่อที่จะย้ายซบลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยตอนนี้หงแดงกับห้างขายยาจำเป็นต้องเจรจากันเพื่อหาบทสรุปเรื่องค่าตัวนักเตะซึ่งเลเวอร์คูเซนต้องการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทเดวิดออนสตินและฟาบริซิโอโรมาโน ล่าสุดลิเวอร์พูลติดต่อเลเวอร์คูเซนอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อขอซื้อตัวเวียสเพราะไม่อยากให้เรื่องยืดเยื้อขณะที่เสือใต้รับรู้การตัดสินใจของตัวนักเตะเรียบร้อยแล้วฟาบริซิโอโรมาโน อาร์เซนอลกำลังพูดคุยอย่างจริงจังกับแอร์แบร์ไรซิกในการขอซื้อตัวเบนจามินเชสโกกองหน้าร่างใหญ่ทีมชาติสโลวีเนียโดยนักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก นอกจากนี้ไอ้ปืนใหญ่ยังมีความสนใจจะสัญญากับโรดริโกตัวรุกเลือดซัมบ้าของเรอัลมาดริดและก็อาเดโมลาลุกแมนสตาร์ทีมชาติไนจีเรียของอาตาลันตาด้วยเช่นกันเพราะตำแหน่งกองหน้าตัวริมเส้นหรือปีกถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่สโมสรต้องการเสริมความแข็งแกร่งฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก แมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มเจรจากับเอซีมิลานแล้วเพื่อขอซื้อตัวทิยานี่ไรเดอร์สกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์และน่าจะมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อเร็วๆนี้ฟาบริซิโอโรมาโน นอกจากนี้เรือใบสีฟ้าได้เลงติโนริฟาเมนโตฟูลแบ็กตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งสำหรับการเสริมทัพตำแหน่งแบ็กขวาฟาบริซิโอโรมาโน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมพิจารณาขายลาสมุสฮอยลุนกองหน้าร่างใหญ่ทีมชาติเดนมาร์กในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ราคา ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามสิบห้า ล้านบาทโดยว่ากันว่าหัวหอกในวัย ยี่สิบสอง ปีกำลังได้รับความสนใจจากยูเวนตุส คอริเอเล่เดลโลสปอร์ตบรูโน่ แฟร์นันด์สกองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมพิจารณาเลือกจะย้ายไปเล่นให้กับอัลฮิลาลโดยเจ้าตัวกำลังเฝ้ารอข้อเสนอสุดงามจากสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิอาระเบีย เชลซีเตรียมทาบทามชูเอาเปโดรกองหน้าชาวบราซิเลียนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่วงเงิน หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท โจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนตอบตกลงจะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยขณะที่ห้างขายยารับรู้เรื่องดังกล่าวแล้วและกำลังรอการติดต่อจากทางเสือใต้เพื่อพูดคุยเรื่องเงินจำนวนหนึ่งแลกกับการปล่อยนักเตะให้ก่อนหมดสัญญาเพื่อที่บาเยิร์นจะใช้ท่าในการลุยศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังจะเปิดฉากขึ้นในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก คารุมิโตมะปีกดาวดังทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเปิดโอกาสย้ายซบบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่เสือใต้ได้มีการพูดคุยกับเอเจนต์ของนักเตะเรียบร้อยแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอขอซื้ออย่างเป็นทางการฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก นอกจากมิโตมะแล้วบาเยิร์นเล็งราฟาเอลเลอาปีกจรวดทีมชาติโปรตุเกสของเอซีมิลานเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญด้วยฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก ขณะเดียวกันเสือใต้พร้อมพิจารณาขายคิงส์เลโกมันปีกจอมพลิ้วชาวฝรั่งเศสหากได้รับข้อเสนอราว สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทบิล อาสโมนาโกใกล้ปิดดีลคว้าตัวอันซูฟาติตัวรุกสำรองของบาร์เซโลนาเต็มทีแล้วกาเดนาเซ อินเตอร์ไมอามี่มีความต้องการจะสัญญากับลูก้าโมดริชกองกลางจอมเก๋าชาวโครแอตที่กำลังจะอำลาเรอัลมาดริดหลังจากจบฤดูกาลนี้มุนโดเดปอร์ติโบ หากเพื่อนๆชอบข่าวการซื้อขายนักเตะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่องภาคฟุตบอลไว้เลยนะครับ